ทริปญี่ปุ่นนะครับ
Yeah
ทริปญี่ปุ่นดีครับสนุกครับ
นี่ไปพักผ่อนเนาะหรือไปทำงานด้วย
ไปพักผ่อนครับแล้วก็ไปเจอแบบพวกศิลปินต่างๆครับ
อ๋ออุ้ยเดี๋ยวนี้เขาเราเป็นสายศิลปินอะไรไปแล้วเนาะเป็นแบบว่าโซสังคมนี้ละ
ผม ผมไม่ได้สายศิลปินครับคือแค่รู้จักเขาเฉยๆครับ
<laughs> อ๋อ
ครับไปตีซีเขาอยากรู้จักเขา
หรือจะมีอันใหม่อีกเหรอจะ collab อีกเหรอหรืออะไร
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
อ่าอนาคตไม่แน่
เอา ใช่ครับเอาอันเก่าก่อน
ส่วนมากก็จะเป็นอะไรศิลปินเกี่ยวกับงาน art หรือว่า
ครับบุ้งเป็นไรป่ะครับ
ไม่มีอะไรไม่เป็นไรพี่โอ
พี่บุ้งโอเคเนาะ
อ่ะสัญญาณอยู่สัญญาณอยู่
โอเค
เออ
อ่ะยังไงว่าศิลปิน
พี่บุ้งดึงปั้งเลยตกใจ
เอาดูเหมือนว่าเออ
โอเค
เอายังไง ศิลปินที่เราไปหาคือเขาเป็นเกี่ยวกับงาน art หรือเป็น
ส่วนใหญ่เป็นงาน art ครับพวกว่าศิลปะพวกแบบว่าของเล่นนะครับที่เป็นงาน art ต่างๆ art toy
อืม อืมอยู่ตรงกลาง
พี่โอไปแล้วพี่โอไปเขาเรียกพี่โอไปสุงสิงกับเราพี่ๆศิลปินเขาได้ไงหรือแบบไปเจอไปรู้จักมักจีกับเขาอะ
ไปสุงสิงกับเขานี่ก็คือ เหมือนแบบ เริ่มจากแบบรู้จักก่อนนะครับแบบไปกินข้าวก่อนค่อยๆตะล่อมค่อยๆตีซีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อ๋อเป็นแนวตีสีไป
อืม
ครับ
ค่อยๆเนียน
คือเราชอบด้วยครับด้วยพื้นฐานที่เราชอบด้วยแล้วก็คุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็จะแบบ เหมือนชอบอะไรที่เหมือนกันอะไรเงี้ยพวก art toy อะไรเงี้ย
อืมอืมแล้วพอไปครั้งนี้ได้
เออ
inspiration กลับมายังไงบ้างที่รู้สึกว่าเอออยากจะทำรุ่น
โอ้โหก็คือได้ไปแบบว่าที่ที่เขาผลิตเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไป
ต่อไป
อืม
โรงงานเขาไปที่ที่เขาเก็บของอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
ไปดูแบบพวกงานของเขาในตั้งแต่ยุคแรกๆถึงยุคนี้อะไรเงี้ย
มีคิดจะทำเป็นของตัวเองไหมพี่โอเป็นแบบ
อืม
art toy เราแบบโดยเองโดยเฉพาะ
คิดนะครับคิดครับ คิดอยู่ครับ
เหรออนาคตแสดงว่าอาจจะได้เห็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่า
ตอนนี้ดูลาบูบูมาริโอไปก่อน
เออ
ดูไม่ได้แล้วเพราะมันแพงมากเลย
เออ
ครับ
อืม
ใช่ครับแพงนิดนึง
อืมรู้สึก
เออ
ครับ
ไงตกใจกับราคาที่มันขึ้นเร็วขนาดนั้นมา
ตกใจมากครับเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะเวอร์ขนาดนี้ครับเพราะว่าจริงๆราคามันแค่เริ่มต้นแค่4,500ครับ
อืม
เออเราทำ
ครับ
ตอนนี้
เยอะไหมเราทำเยอะไหมหรือเราทำน้อย
ทำมา50ตัวเองครับ
อ๋อ
ครับ
โอมีไว้กี่ตัว
แต่เมื่อ อ่ะ
พี่โอมีไว้กี่ตัว
ที่ผมเก็บเก็งกำไรใช่ไหมครับ
เฮ้ย
ตอนนี้
เก็บเก็บไว้เป็นแบบเออที่ระลึกเป็นอะไร
คอลเลกชัน
เก็บ
พูดความจริงพูดความจริง
คือใช้คำนี้ได้เลยเหรอ
ที่เก็บ ไม่ได้ครับก็คือขายไปหมดแล้วมันไม่มีครับไม่อยู่กับตัวก็น้อยมากครับมีอยู่แค่ 2-3ตัวครับ
อืม อืมตอนแรกโอ้คิดว่าตอนที่เปิดประมูลมาคิดว่าเอาเท่าไหร่แล้วหยุดพอเอาแค่สวยๆขำ
อ๋อ
ใช่
โอ้โหตอนถ้าประมูลนะครับตอนประมูลไปทำบุญคิดว่าแค่ได้สัก200,000นี่300,000นี่ก็เยอะ
แสน ได้เป็น
อืม
มากแล้วครับสำหรับของเล่นชิ้นหนึ่ง
อืม
แต่อันนี้คือไปเยอะเลยครับ
เออ
ไปไกลเกินเลย
ๆปิดที่เท่าไหร่
ตอนที่ประมูลตอนนั้น500,000 บาท
โอ
500,000
้
ครับก็เอาไปช่วยน้องๆที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม
อันนี้คือรายได้ทั้งหมดพี่โอเอาไปทำการกุศลหมดเลย
ให้หมดเลยครับก็คือ ทางคนที่ประมูลก็คือโอนให้กับที่มูลนิธิเลย
อ๋อ
มูลนิธิก็ออกใบให้เลย
อืมเห็นว่าจันจิประมูลก็ไม่ได้เหมือนกัน
เออ
ไม่ได้ครับ
เข้าไปเมนว่าโอ้ก็ไม่มองคอมเมนต์เขาเลย
คือต้องบอกว่าเรามือใหม่หัดประมูลครับ
เออเออ
อืม
แล้วเรามองไม่ทันครับไม่รู้ใครเป็นใครขึ้นมา
เออ
เออ
ใช่
แสดงว่าไม่เป็นการประมูลแบบไม่มีล็อบบี้ใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีครับก็คือ
ยุติธรรม
ยุติธรรมก็คือแบบ
เออ
ตรงๆเลยบางทีเขาก็บอกว่ารีบรีบไปไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าอีกไม่กี่วันมันเหมือนกระแสมันดีกว่านี้ครับ
เออ
อืมอืมอืม
เออ
แต่ผมบอกว่าตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรคือเรา แบบอยากทำก็ทำเลย
อืมพอมันได้รับการตอบรับนี้เราคิดอยากจะทำเพิ่มไหมหรือว่า
เออ
restock ใหม่หรือว่า
อืม
อยากจะผลิตอีกสักพันตัวแต่มันไม่ได้ฮะ
เออ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้เพราะว่าของพวกนี้มันเป็นแบบทำมาจำนวนแค่นี้เขาก็จะทำแค่นี้จริงๆครับเขาก็จะ
อืม
อ่า
ไม่ได้แบบว่า ทำเพิ่มนะอะไรเงี้ยเห็นมันขายดีอะไรเงี้ยไม่ได้ครับ
อืมไม่ได้ก็คือ
อืม
ไม่ได้
จำกัด
แล้วอย่างในอนาคตที่ต้องทำรุ่นต่อไปที่ไปดูมาแล้วอะจะเอาสักเท่าไหร่ที่แบบว่าเป็นขายอย่าง
ใช่
อืม
official เลยเป็นทางการ
แต่ผมชอบทำน้อยๆครับหมายถึงว่าถ้ามีโอกาสให้ทำก็อยากทำให้มันน้อยๆเพราะว่า
มันดูมีมูลค่าเนาะ
มันเหมือนมันจะแบบ exclusive กว่าถ้าทำเยอะแบบ
เออ
คือเฟอร์เหรอ
ดูแบบ
เดี๋ยวคนรู้สึกว่า
เยอะไปหน่อยมันเกลื่อนมัน
เดี๋ยวทุกคนมี
เออถ้าไม่งั้นถ้าโอ้ทำน้อยๆโอ้มีแนะนำให้คนที่เขาสะสมแนวนี้ว่าเขาต้องเตรียมตัวเตรียมใจในการกดยังไงให้ทัน
เกลื่อน เต็มใจ
โอ้โหก็จริงๆผมเป็นคนกดไม่ทันตลอดเลยครับแต่คือผมอยากจะบอกว่ามันมีวิธีคือแบบว่าคือเขาต้อง
เออ
ลงทะเบียนด้วยนะครับแล้วก็คอยดูในเว็บเขาบางที
อ่า
อืม
สังเกตคนอื่นบางทีตื่นมา6 โมงเช้ามากด
อ่า
อืม
อะไรเงี้ยครับตี 5อะไรเงี้ยครับเขาจะแล้วแต่เจ้าว่าเขาเปิดประมูลกี่โมงอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า
อ๋อ
มีใครแบบว่าสนิทกับเราแล้วแบบฝากให้เราประมูลของเราเองหรือว่า ซื้อของเราเออ
อืม จองส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยมีไหมพี่โอ
ไม่มีครับเพราะว่าเราให้ไม่ได้เราก็ให้ได้เท่าที่แบบ
โควต้าของเราก็มีจำกัดเหมือนกัน
โควต้าของเรามันมีจำกัดมันให้ทุกคนไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ
ทริปญี่ปุ่นหลายคนแซวว่าเออก็เป็นแบบว่าตากล้อง
เออเออกลับมาแล้ว
กลับมาที่นี่แล้ว
ส่วนตัว
ใช่
บินกลับไปอีกรอบหนึ่งบิน
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เมื่อกี้ลงสุวรรณภูมิแล้วกลับไปนามบิน
ไปอีกรอบหนึ่ง เออ
ครับ
ติดตมบินกลับ
ตัวให้จันจิอ่ะ
อืม นี่
ก็อ๋อก็ช่วยครับก็พยายามช่วยเขาถ่ายอะไรเงี้ย
เออคือ
ยากไหมยากไหมเพราะเขาเป็นดาว
ยาก
TikTok เขาต้องมีหลายมุมแล้วมุม
เออ
ต้องได้อารมณ์
ยอมรับว่ายาก
มุม influ
ทำไมอ่ะ
มันการถ่ายรูปมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับ
อ่า
แต่จริงพี่โอก็เป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วนี่
เออแล้ว
กล้องกล้องเกิ้งอะไรต่างๆอ๋อมากกว่า
ชอบให้เขาถ่าย
เออเป็นยังไงบ้างเขาความที่เขาต้องการหลายๆมุมมันยังไงบ้าง
โอ้โหมันก็กล้องก็ต้องแบบวางแบบนี้ต้องระยะต้องเท่านี้ต้องงัดแบบนี้นะอะไรเงี้ยไม่งัดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอามุมนี้เออ เออ อืม
แล้วก็ ไกลไปก็ไม่ดี
อ่าไกลไปก็ไม่ดี
อ่า
ซ้ายไปก็ไม่ work
อ่า
เออ
ขวาไปก็ไม่ได้
อ่า
เออ
เอออยู่ถ้าเหลือที่ข้างบนมากไม่ดี
อ่า
เออ
อ่า
เหลือข้างล่างมากไม่ได้
เออ
อ่าพี่อยากเห็นรูปนั้นแล้วนะว่ามันเป็นยังไง
อัน <laughs>
ไอ้ที่มันมีองค์ประกอบเยอะขนาดเนี้ย
ไม่มีอะไรเลยมีรูปเขาอย่างเดียว
เอออันนี้คือเป็นลักษณะของการบ่นหรือปลดทุกข์หรือยังไงออเล่าให้ฟังนะ
เล่าเล่าเล่าให้ฟัง
มันถ่ายยากครับ
เออ
มันต้องใช้ skill
อ่า
มีจิไหมมีจิไหม
แล้วเป็นยังไงแล้วเป็นเป็นไงแบบเออมันแบบอืม
เออเวลาเราถ่ายให้ปุ๊บเขามีจิไหมแบบ เงี้ยมีไหมมีไหม
ยังไม่ถูกใจอะไรอย่างนี้
มีมีมี
มีจิอ๋อเหรอ
มีตลอด
แล้วเราอ่ะ
แล้วเราทำไงอ่ะ
ผมถ่ายไม่ดี
แล้วเราทำไงพี่โอเอาเดี๋ยวถ่ายใหม่เลยหรือยังไง
ผมก็พยายามแต่ว่าสุดท้ายก็คือไม่ได้ใช้รูปที่ถ่าย
อ๋อ
ผมพยายามแล้วกดหมดแล้วแล้วก็มุมตามที่เขาเนี่ยเขาไม่ใช้
อ้าวแต่โอ้เคยบอกว่าเขาสวยทุกมุมอยู่แล้วทำไมมันถึง ไม่ถูกใจเขา
ไม่ถูกใจเขา
อืม
มันมีมุมที่ต้องมันต้องเป็นมุมนี้อะไรเงี้ย
อ่า
มุมเฉพาะ
ใช่
อืม
เขาจะ พูดว่าไงอะคือเขาจะมีที่มุมของเขาหรือว่า
เออ
อืม
ปริมาตรของเขาอะในการถ่าย
อ่าเออ โอ้โห
เขาเรียกว่าอะไรอะพี่
ตีตีเงินด้วย
เคยศึกษาไหมถึงขั้นแบบ ไปเอาแบบเรียนถ่ายภาพจริงจังเลยอะไรเงี้ย
สวยของเรากับสวยของเขามันต้องแบบไหน
เออ มันจะต้องแบบไหนเฟรมไหนอะไรเงี้ย
ของผมเอาเห็นว่าเออมีครบมีอะไรแค่นั้นก็พอแล้วอะใช่
พอแล้วเออ
แล้วเขาเห็นเหมือนเราไหม
ไม่เหมือน
เออ
เออ
แต่ต้องยอมรับเขาถ่ายสวย
และอากาศร้อน และอากาศร้อนที่ญี่ปุ่นมันมีผลกับเราสองคนมาเวลาถ่ายแล้วแบบไม่ได้สักทีไปเหอะ
เออ
มีมี
อืม
เพราะร้อนมาก
เออแสดงว่าทริปนี้ก็คือร้อนเลยสู้อากาศ
ใช่ สุดๆครับไม่เคยไปญี่ปุ่นตอนร้อนเลย
อืม
อืม
ได้นับไหมคะทริปนี้กดไปกี่รูป
อะไรล่ะฮะ
เออ
ได้นับแบบ
กดไปกี่ลูก
ถ่ายให้จันจิไปกี่รูป
อืม
โอ้โหเยอะครับเป็นหมื่น
ได้ใช้กี่รูปได้ใช้กี่รูป
อู้
ไม่กี่รูป10รูป
ใช้รูปแรก
ในไอจีจันจิก็คือฝีมือโอไหมคะเนี่ย
อันไหนฮะ
ถ้าลงไอจีจันจิคือฝีมือโอไหมคะ
เออ
ไม่มีเลยฮะไม่มีเลย
อ๋อเหรอ
ฝีมือเขาล้วนๆ
เออแล้ว
ครั้งหน้าถ้าต้องไปด้วยกันอีกมันจะต้องเตรียม skill ในการถ่ายรูปยังไง
เตรียมตะกล้องไปเลย
จ้างตะ เออแม้
ก็คือไปส่วนตัวเขาไปเลยเราก็นั่งรอในคาเฟ่อะ
ใช่ ผมไปเดินเล่น
เพราะหลายคู่แก้ปัญหาด้วยการใช้ตากล้องจ้างตากล้องไปเลยจบ
ใช่แพงนิดนึงแต่ผมว่าอยู่จบ
เออ
ให้อยู่กับเขา
จะอยู่กับเขาไปเลย
เออสบายใจแล้วด้วย
สบายใจ
เออแล้วทีมนี้เขาบอกว่า จันจิคือแบบว่าดูแลตัวเองไม่ค่อยได้หรอพี่โอต้องคอยแบบประคับประคองต้องดูแลตลอด take care หรอ
ใช่อากาศร้อนเป็นลม
อ๋อเหรอเป็นลมเลย
ใช่ ครับ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรมัน heat stroke หรืออะไรพี่โอ
มันไม่ถึงกับ heat stroke
ตกเลยเหรอ
มันก็มัน
อากาศมันร้อนไง
มันร้อนร้อนมากมันร้อนมาก
เออ แล้วเขาเป็นลมเลย
เขาไม่เป็นลมเขาก็แบบว่าเออต้องค่อยๆครับค่อยๆเดิน เขากินน้ำตลอดเดี๋ยวขาดน้ำ
อ๋อ เออ
อะไรเนี่ยพี่ผมพูดไปเรื่อยแล้วนะ
อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
เอาดี
เมื่อกี้พี่โอบอกเขาเป็นลมอ่ะก็คือเรื่องจริงไหมหรือว่า
ไม่เป็นลมเขาก็แค่เหมือนแบบเออ take care ใช่ผมก็ต้อง
แค่เพลีย
take care
ๆอ๋อ
โอเค
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะกลับมาที่ลาบูบูอีก
จ๋า
เบลก็เอานิ้วส่งสิลูก
โอ้คอลเลกชันโอถึงมือลิซ่าเราด้วย
ที่พี่ลิซ่าถ่ายลง
เออ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเออจริงๆมันรู้สึกยังไงบ้างที่แบบคอลเลกชันเรา มันเป็นคอลเลกชันบุญเนาะแล้วมันก็
หลัง
ถึงมือลิซ่าเราด้วย วันนั้นเรามีโอกาสได้คุยกับคุณแม่ลิซ่า
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับแบบว่าเออรู้ว่าน้องเขาชอบพวก art toy อะไรเงี้ยครับแล้วก็ดีใจที่น้องเขาชอบตัวที่เรา
เออ
ของเราด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
แต่เห็นคุณแม่เขาก็เป็นแบบคนเก็บคอลเลกชัน
ใช่ครับ
พวกนี้อยู่แล้วใช่ไหม
แม่น่ารักมากแล้วแม่ก็เก็บของพวก art toy ด้วยเหมือนกัน
เออได้คุยกับแม่น้องว่าไงบ้าง
แม่ก็มีลาบูบูของแม่เหมือนกัน
<laughs> แม่ก็มีลาบูบู
แม่มีลาบูบู
เออก็เรียกว่ามันเป็นแบบว่า
อ่า
art toy ที่ฮิตไปทุกคนละ
ครับก็ดีใจครับก็เป็นอะไรแล้วก็เรามีโอกาสได้ไปร่วมกับเขาด้วยก็ดีใจครับ
อ่า
เรียกเขาว่าพุ่ง
โอเค
<laughs>